หลังจากที่เฮาสานขึ้นมา ได้ครบรอบแล้วนะครับเนาะเฮาก็เอา นี่แหละครับสีเหลืองนี่5สีเหลืองนี่4หน้าครับอันนี้ก็3ครับนี่ ทีนี้เฮาก็สิมาขึ้นลายเวียนแล้วก็ม้วนเก็บขอบนะครับเนาะ ครับ เฮาก็ จับนี่ครับมันเป็นหมู่อยู่ครับหมู่3เนาะ เฮาก็จับเอาเส้นนอกสุดครับเส้นนอกสุดแล้วก็ นี่ครับให้ขาม2ครับนี่ เห็นไหมครับสีเหลืองให้ขามสีเหลือง2เส้นครับนี่ เริ่มแรกนะครับ ทีนี้เขาก็มาไล่ลงเทละซองเลยครับนี่ ก็ไล่ไปเรื่อยๆแล้วครับ ครับมันไหล เข้าทีละซองทีละซอง ถ้ามันแห้งครับเนาะมันจัดบ่อยู่เราก็ฉีดน้ำใส่ครับนี่ ฉีดน้ำใส่มันสิจัดอยู่ครับ เราก็สานไปนะครับ สานมาสานมาจน นี่แหละครับจนมาจดนี่แหละเดี๋ยวเราก็มาสานต่อแล้วเนาะครับเนาะ เราสานครบรอบแล้วเนาะครับเนาะเราก็สิมาขึ้นลายเวียนเลยครับนี่ จับเส้นไหนก็ได้ครับนี่ก็ข้าม2เส้นให้เหลืองนี่ข้ามแดง2เส้นครับนี่ ข้ามเทื่อละ2ไปครับมันก็สิ ลงช่องมันนะครับนี่ เราก็สิมาสานขึ้น ลายเวียนนี่ครับ3รอบแล้วเราก็สิได้ม้วนเก็บขอบอีก2รอบมันก็สิเป็น5รอบพอดีครับนี่เนาะ นี่แหละครับสานไปนี่แหละครับแบบนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวเราก็มาสานต่อไปเลยครับ พอเราสานครบรอบแล้วเนาะครับเนาะ3รอบทีนี้เราก็สิมาม้วนเก็บขอบครับ จับเลยครับจับเส้นไหนก็ได้ครับ แดงก็ข้ามเหลือง2เส้นครับทีนี้เราก็ไล่ลงไปทีละช่องนะครับปล่อยแดงลงไปทีละช่องครับมันก็สิข้าม2 2ไปแบบนี้แหละครับ พอเราได้5เส้นแล้วเนาะครับเราเอาแค่5เส้นเราก็มาไล่ใหม่ครับนี่เราก็มา เอาเหลืองเส้นที่3ครับ นับจากนี่แหละครับนี่1 2 3ครับนี่เอาเส้นที่3นะครับ แล้วก็ให้ขามแดง2ครับนี่ทับแดงไป2ครับนี่ ทีนี้เราก็มา ม้วนเลยครับนี่ม้วนเก็บขอบ เอาเส้นที่สองครับนี่รับจากแดงตัวนี้มานะครับนี่เอาเส้นที่สองครับ เราก็มาบิดต่อครับถ้าบ่บิดมันสิขาดนะครับบิดแล้วก็ข้ามมาครับข้ามเส้นหนึ่ง แล้วก็มาข้ามสองเส้นครับนี่ มันก็สิลงตามลายของมันอยู่ครับลงตามเหลืองที่ เอาทับกันมานะครับ แล้วเราก็มา ไล่ขึ้นมาครับเอาเส้นข้างล่างนะไล่เหลืองเทื่อละเส้นนะครับข้างล่างขึ้นมาข้ามเทื่อละสองคือกันล่ะครับนี่ เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มาเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับม้วนเก็บขอบนี่มันก็สิเหลือประมาณช่วงท้ายๆนะครับ5เส้นนี้ เราต้องใช้ เหล็กแทงครับนี่ไขควงแบนนี่ครับน้อยๆนี่แทงรูมันให้มันเข้าครับนี่เพราะว่ามันแน่นครับนี่ ถ้านั้นเราสิสอดบ่ได้ครับก็ใช้ไขควงแบนน้อยๆหรือว่าไม้ไผ่ก็ได้ครับคันเราบ่มีไขควงไม้ไผ่ก็เฮ็ดให้มันแบนๆแหลมๆครับนี่ สอดเพื่อสิ สอดนำนะครับแทงนำเนี่ยให้ เอาง่ายๆก็คือให้ สีแดงข้ามเข้ามาได้นะครับสอดเข้ามาได้นี่ นี่แหละครับ ก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับนี่ เพราะว่าได้แทงทุกอันครับนี่ แทงนำทุกอันครับนี่ สิได้สอดได้ครับ ประมาณ 5 เส้นครับนี่ ที่เราต้องเฮ็ดแบบนี้นะ เพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายครับเนาะ เส้นสุดท้ายนะ 5 เส้นต้องใส่เหล็กแทงนำครับนี่ บ่ซั้นมันสอดบ่ได้ มันแน่นครับ สอดยากนะครับเนาะ มันแน่นครับ เราก็ดึงให้มันแน่นๆ ครับ ม้วนเก็บขอบกระติบข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ นี่ ลายข้าวหลามตัดครับนี่ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิได้ตัดส่วนที่มันเกินออกมาเนาะครับเนาะนี่ สีเหลืองที่มันเกินออกมานะครับนี่เราก็ใส่กรรไกรตัดออก ก็ ตัดให้มัน ติดกับไอ้ขอบเลยครับติดกับที่เราม้วนนะครับนี่ ถ้าตัดยาวเกินไปเวลาเรามาพับมันก็สิ ยื่นออกมาคักครับมันยื่นออกมาหลายมันก็บ่งามครับนี่ ก็ติดให้มันตัดให้มันแนบกันเลยครับนี่แนบชิดกันเลยนี่ หลังจากตัดเสร็จแล้วเราก็มาตัดตรงนี้ครับเนี่ยสีแดงครับที่มันพับอีกนะครับนี่ที่มัน ยื่นออกมานะพับเข้ามาแล้วเราก็ใส่คัตเตอร์หรือใส่มีดก็ได้ครับนี่ตัดออก ให้มัน ตัดช่วงที่พับมันนะครับให้มันเสมอกับอันที่เราพับไว้นะครับมันค่อยบ่ เวลาเราพับ กองเข่าพับนั้นมันสิบ่ได้ยื่นออกมาครับนี่ก็ใส่คัตเตอร์ตัดก็ได้ครับหรือมีดหรืออิหยังก็ครับก็ได้ครับที่เราตัดได้ สานติบข้าวลายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมอีสานบ้านสามพร้าวของเราฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ